ฟีฟ่าคะ ตรงนั้นเขาทำอะไรกันน่ะ เราเข้าไปดูดีไหมคะ
ครับ
ไปรีบไปเถอะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โหป้านี่ขัดรองเท้าได้เนียบมากเลยนะครับเนี่ย เท่าไหร่หรอครับป้า
50 บาทจ้ะ
มี50 บาทพอดีเลยครับนี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ป้าคะ ขัดรองเท้าคู่ละเท่าไหร่ล่ะคะ
อ๋อคู่ละ50 บาทจ้ะรับรองเลยนะป้าน่ะขัดมันเงาวับเลยละจ้ะ
แม่ครับ
พ่อหนุ่ม เราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก ก็ต้องเรียกแบบนี้ด้วยล่ะจ๊ะ คือ อ๋อ คงอยากให้ป้าลดราคาให้ใช่ไหม ป้าเป็นแค่คนขัดรองเท้าอ่ะ50 บาทก็ไม่แพงนะ ลดราคาให้ไม่ได้จ้ะ
แม่ แม่เลิกแกล้งสักทีเถอะครับ
ฟีฟ่า คุณนี่มัน
ฟีฟ่า ตามไปสิลูกตามไปเร็วๆเข้าฟีฟ่า แต่
แม่ วันนี้อากาศร้อนขนาดนี้ แม่ดูแม่สิ เหงื่อเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดแล้วอะ
ฟีฟ่า แม่ขอโทษ ที่แม่ต้องทำให้ลูกอับอายขายหน้า
แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีผม เขาก็คงมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วผมล่ะ ถ้าเกิดว่าผมไม่มีแม่ ผมจะมีทุกวันนี้ได้ยังไงอะ แม่ครับ
ป้า เป็นไงบ้างลูก
ช่วงนี้ก็ดีครับแม่
นี่จ้ะค่าใช้จ่ายเดือนนี้ของลูก
แม่ครับ ลำบากแม่มากเลยนะครับ
ไม่ได้ลำบากอะไรเลยอ้อแต่ถ้าไม่พอก็ให้บอกแม่นะ แม่จะเอามาเพิ่มให้
ครับแม่
อุ๊ยสายแล้วไม่ใช่เหรอ ลูกต้องรีบไปเรียนน่ะ
อ๋อ
ไป
ใช่ครับดีครับแม่
จ้ะ
แม่ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คะแนนสอบในครั้งนี้ ผมทำได้ไม่ดีเลยอ่ะ
ฟีฟ่า ไม่เห็นเป็นไรเลย ครั้งหน้าก็ ทำใหม่ ตั้งใจให้ดี รอบคอบให้มากกว่าเดิม แค่นี้ก็พอแล้วลูก อ๋อ นี่จ้ะ แม่ซื้อชุดใหม่มาให้
ขอบคุณมากเลยนะครับแม่
อ้าวฟีฟ่า ป้าคนนี้คือป้าคนที่ขัดรองเท้าอยู่ในสวนสาธารณะไม่ใช่เหรอ แล้วนี่แกกับป้าเขาเป็น
เขาคือ
เพื่อนบ้านกันค่ะ ป้าเป็นเพื่อนบ้านของฟีฟ่าค่ะ พอดี คุณแม่ของฟีฟ่าเขาฝากของมาให้ ป้าก็เลยอาสาเอามาส่งนะคะ
อ๋อค่ะ ฟีฟ่าพอดีว่าฉันมีเรียนต่อฉันขอตัวก่อนนะ บาย
แม่ครับ ทำไมแม่ต้องพูดแบบนี้ด้วยล่ะ
ฟีฟ่า แม่ไม่อยากให้ลูกต้องอับอายขายหน้าใคร แม่ไม่อยากให้มันมีผลกระทบกับชีวิตของลูก กับการเรียนของลูกนะ
แม่ครับ ทำไมผมต้องอายคนอื่นเขาด้วยล่ะ แม่คือแม่แท้ๆของผมนะ
ฟีฟ่า วันนี้ทำงานวันแรก ต้องตั้งใจแล้วก็เต็มที่นะลูกรู้ไหม
ครับแม่ แม่วางใจเถอะครับ ผมจะตั้งใจทำงานและจะสู้ให้เต็มที่ ผมขอเวลาอีกหน่อยนะครับแม่ ผมสัญญาว่าผมจะทำให้ชีวิตของแม่เนี่ยดีขึ้นกว่านี้แน่นอนครับ
เด็กโง่ ขอแค่ลูกมีชีวิตที่ดี แค่นี้แม่ก็มีความสุขมากแล้ว ส่วนตัวแม่ ไม่ต้องห่วงเลย
ครับแม่ ถ้างั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
จ้ะ ตั้งใจนะ
แม่ครับ บุญคุณของแม่ ที่ลูกคนนี้ติดค้างแม่ไว้ ชาตินี้ทั้งชาติ ลูกคนนี้ก็คงตอบแทนแม่ไม่หมด แม่ หลายปีที่ผ่านมานี้เนี่ย ลำบากแม่มากเลยนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของแม่ เรากลับบ้านกันเถอะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำของอร่อยๆให้แม่กินนะ
จ้ะ ไม่ต้องร้องนะลูกนะ เรากลับบ้านกันเถอะ
แม่คะ แม่คะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราเจอกัน หนูไม่รู้ว่าแม่ชอบกินอะไร หนูก็เลยซื้อผลไม้กับอาหารบำรุงมาให้แม่ทั้งนั้นเลยนะคะ
ฟีฟ่า ลูกโชคดีมากเลย ที่ได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟน ตอนแรก ไม่คิดว่าหนูจะรังเกียจที่แม่เป็นแค่คนขัดรองเท้า
แม่คะ แม่อย่าพูดแบบนี้สิคะ ตอนนี้ก็เพราะว่าเราไม่มีเงินทองมากมายอะไร ที่สามารถทำให้แม่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้ แล้วทำไมเราต้องรังเกียจที่แม่ออกมาทำงานอย่างสุจริตแบบนี้ด้วยล่ะคะ ต่อไปแม่ก็ไม่ต้องมาทำงานให้ลำบากแบบนี้แล้วนะคะ เรื่องหาเงิน เดี๋ยวหนูกับฟีฟ่าจะเป็นคนรับผิดชอบเองค่ะ เราสองคนจะตั้งใจทำงานหาเงิน หนูเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะมีเงินซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ ถ้าถึงตอนนั้นแล้ว แม่ก็มาอยู่กับพวกเรานะคะ เราจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
จ้า งั้น เรากลับบ้านกันนะ